สวัสดีครับอยู่กับ Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่งานแนะนำรถ บรรทุก Isuzu King of Truck Euro 5 Max นะครับหรือว่ารถบรรทุกรุ่น Euro 5 นะครับ ก็ทางตรีเพชร Isuzu Sale นะครับก็ให้ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก Isuzu ทั่วประเทศนะครับ มารวมตัวกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะมาดูรถรุ่นใหม่นะครับก็คือรถรุ่น Euro 5 นะฮะแล้วก็ มาลอง ขับจริงนะครับแล้วก็แนะนำระบบ การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่มันสะอาดมากยิ่งขึ้นผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับซึ่งมาตรฐานยูโร 5 เนี่ย ทาง หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ให้ผู้ที่ผลิตรถนะครับต้องผลิตรถให้มีมาตรฐานไอเสียที่ดีขึ้นนะครับปลดปล่อยมลพิษน้อยลงซึ่งเป็นมาตรฐาน ที่บังคับใช้แล้วนะครับสำหรับรถที่ผลิตตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับวันนี้ ทาง Isuzu Truck for Sale ก็มาร่วมในโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็ได้ มาสัมผัส รถหลากหลายมากมายเลยนะครับหลายๆรุ่นเลยนะฮะก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ที่เห็นนะฮะ ก็จะโดดเด่นที่สุดเพราะว่าเป็นรถแต่งนะครับนี่ก็แต่งมาจากอู่ธนาสินบ้านโป่งราชบุรีนะครับ เป็น FRR นะครับตัวนี้เป็น FRR Euro 5 Max Max Torque นะครับ แต่พอเป็น Euro 5 แล้วก็จะไม่ใช้แรงม้าแล้วนะครับ ก็จะเป็น FRR-S นะครับ ใช้เป็นตัว S นะครับ ส่วนรุ่น 190 แรงม้าเดิมนะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นรุ่น FRR มาตรฐาน นะครับผมต่อไปนี้จะไม่เห็นตัวเลข แรงม้า ใต้ชื่อรุ่นรถบรรทุกของ Isuzu อีกต่อไปนะครับ อย่างเช่นแต่ก่อนรถหัวลากเป็นรุ่น GXZ 360 แรงม้าคำว่า 360 แรงม้าก็เอาออกนะครับก็จะเหลือเห็นแต่สติกเกอร์เป็น GXZ เท่านั้นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่เป็น FRR ก็เป็นช่วงสั้นนะครับความยาวชัสซีอยู่ที่ 4.3 เมตรนะครับก็ต่อมาเป็น กระบะอลูมิเนียมดัมข้อเกษตรนะครับ อันนี้ ต่อรถมาจากสำนักอู่ธนาสินบ้านโป่งเลยนะครับก็ เรียกว่า ตกแต่งมาอย่างสวยงามและจัดเต็มเลยนะฮะ หัวเก๋งก็ ทำหลายอย่างนะครับประดับตกแต่งหลายอย่าง ขากระจกมองข้างนะครับก็เป็นแบบดีไซน์แต่ง ตัวปิดน่องนะครับ แล้วก็พวกคิ้วโครเมียมต่างๆ นะฮะตามที่เห็นเลยนะครับ ตกแต่งมาอย่างสวยงามเลย ล้อชุบโครเมียมนะครับแล้วก็มี ครอบล้อเป็นรูปดาวกระจายนะครับปิดดุมล้อ การตกแต่งชุดสแตนเลสก็เป็นลักษณะลาย VIP นะฮะ เป็นรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ นอกจากรถที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับก็ยังสามารถนำมาตกแต่งได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถบรรทุกของท่านนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแต่งรถนะครับแบบไหนนะก็สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดทางที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ทาง Isuzu Truck for Sale เรามี บริการรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็ส่งมอบรถให้ท่านฟรี ทุกทิศทั่วไทยเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดทาง ลูกค้าหรือผู้สนใจนะครับก็จะได้ทราบรายละเอียดมากขึ้นนะสำหรับรถ ใน รุ่น Isuzu Euro 5 นะครับ ตอนนี้ก็มาชมความงามกันไปเรื่อยๆนะ ก็ทำชุด เลดแบบสวยมากๆเลยนะฮะ ปลายท่อยังแบบโอ้โห ลาย VIP เลย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนใช้งานอะไรก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตาม Isuzu Truck4Sale และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ทาง Isuzu Truck4Sale ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเราพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ